เฮ้ยมึง ข่าวหงแดงมาอีกแล้วว่ะร้อนๆเลย
หืม ข่าวอะไรวะ
นี่ไง โซบอสไลอ่ะ ดิออกมาพูดถึงข่าวฟลอเรียน เวียร์ตซ์แล้วเว้ย ดราม่าแดนกลางแม่งเริ่มมาละ
อ๋อ อ๋อ เออ กูก็เพิ่งเห็นเหมือนกันจากลิเวอร์พูลเอโคใช่ป่ะ
เออ ใช่ใช่
โห ดีลระดับ 116 ล้านปอนด์เนี่ย ถ้าจริงนี่คือ โอ้โห สถิติสโมสรเลยดิ
นั่นดิ มันต้องมีอะไรแน่ๆอะ
เออว่ะ มันไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดาแล้วมั้งแบบเนี้ย มามา มาดูกันหน่อยว่าโซโบมันว่าไงบ้างวะ
เออ มาเจาะกันเลย ประเด็นนี้น่าสนใจสัสๆคือนักข่าวแม่งถามตรงๆเลยนะว่าแบบกลัวเสียตำแหน่งให้เวียร์ตซ์ไหม ถ้าหงทุ่มจริงอ่ะ ค่าตัวขนาดนี้
แล้วมันตอบไงวะ สไตล์มันน่าจะกวนๆนะ
ก็ไม่ผิดคาดมึง ตอบโคตรมั่นอ่ะ บอกไม่ว่ะ ไม่คิดงั้น
<laughs> ตามสไตล์เลย
แต่มันก็ยอมรับนะเว้ยว่านักเตะค่าตัว100กว่าล้านปอนด์เนี่ย เกือบ150 ล้านยูโรนะ
เออ แพงชิบหาย
คงไม่มีใครซื้อมานั่งสำรองหรอกจริงปะ
ก็จริงของมันว่ะ แพงขนาดนั้นก็ต้องลงตัวจริงอยู่แล้ว แล้วไงต่อมันพูดอะไรอีก
มันก็บอกว่า เดี๋ยวก็ต้องหาทางเล่นด้วยกันให้ได้ดิ
นะ เล่นด้วยกัน
เออ คือเหมือนไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูแย่งตำแหน่งอย่างเดียวอะอาจจะต้องปรับตัวเล่นร่วมกัน
อืม ก็น่าสนใจนะว่าจะปรับยังไงวะ
แล้วแม่งทิ้งท้ายแบบโคตรกวนตีนอะบอกว่าถ้ามึงว่ามันจะยากสำหรับกูนะ ก็รอดูหลัง pre-season แล้วกันเว้ย กูไม่ยอมอะไรง่ายๆหรอก
โอ้โห แม่งยังเดือด
แถมมีเตือนเวียซ่องไกลๆด้วยละว่าแบบจะเข้ามาในทีมระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอะมันไม่ง่ายนะเว้ย ต้องทำงานหนักต้องพิสูจน์ตัวเอง
โหพูดนี่เลยเหรอวะ
เออ ประมาณนั้นแหละ
ก็ถูกของมันนะ เหมือนเตือนแต่ก็เหมือนกระตุ้นตัวเองด้วยว่ากูก็พร้อมสู้ไว้
อืมอืม
ก็เข้าใจได้แหละ ปีก่อนโซโบสลาแม่งคือตัวหลักเบอร์ 10 ของอาร์เนอร์ สล็อตไลนี่หว่า ลงไปตั้ง49 นัดเลยนะ
โห เยอะจัด
ทำไป 8 ประตู 8 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์ลีกอะฟอร์มดีเลยนะเว้ย
ใช่ใช่ อันนี้จริง แต่กูก็ไปสะดุดตรงที่สล็อตเคยพูดไว้นิดนึงว่ะ ตอนท้ายซีซั่นก่อนอะ
อืม พูดว่าอะไรวะ
ตอนนั้นที่สล็อตลองจับโซโบไปยืนเบอร์8อะเกมเจอไบรตันมึงจำได้ปะ
อ๋ออ๋ออ๋อเกมนั้น เออจำได้จำได้
สล็อตบอกว่าโซโบเองก็มองว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของตัวเองคือเบอร์8เหมือนกันนะ ก็น่าสนใจว่าจะทำได้ดีแค่ไหนในตำแหน่งนั้น
อ้าว จริงดิ สล็อตพูดอย่างนี้เหรอ
เออ ประมาณนั้นแหละ
เชี่ย อันนี้น่าสนใจมาก แสดงว่าในหัวสล็อตอาจจะมองโซโบเป็นเบอร์ 8 อยู่แล้ว
ก็อาจจะเป็นไปได้ไง แล้วถ้าเวียทอริสมาเป็นเบอร์10คนใหม่จริงๆ แบบตามข่าวลือเป๊ะๆอะนะ
โอ้โห งี้โซโบแม่งต้องแข่งสองแด้งเลยเลย
ก็อาจจะใช่มะ คือแข่งกับเวียทอริสตรงๆ แย่งเบอร์10หรือถ้าโดนจับไปเล่นเบอร์8
ก็ต้องไปวัดกับพวกแม็กอลิสเตอร์กับคาติสโจนส์อีก
โห งานหนักแล้วนะมึง หนักจริง การแข่งขันแดนกลางแม่งสูงปรี๊ดแน่
นะ แต่ก็น่ามันอาจจะดีกับทีมก็ได้มั้ง ตัวเลือกเยอะดี แต่สำหรับนักเตะนี้ท้าทายสัสๆแล้วคนที่น่าจะหนาวหนาวร้อนๆที่สุดอ่ะ
ๆ อืม
กูว่าอาจจะไม่ใช่โซโบโดยตรงนะมึง
อ้าว แล้วใครวะ
ฮาวีเอเลียตไง
เชีย เอเลียนเหรอวะ ทำไมอ่ะ
ก็ปีก่อนโอกาสลงมันก็ ไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้ตัวหลักขนาดนั้น
เออ แล้วถ้าเวียทัสซึ่งเล่นแนวรุกคล้ายๆกันเนี่ย เข้ามาอีกคนด้วยค่าตัวสถิติสโมสรแบบเนี้ย
โห โอกาสเอเลียตอาจจะ
น้อยลงไปอีกไง ข่าวจาก Exco ก็เริ่มพูดแล้วว่าเจ้าตัวอาจจะต้องคิดเรื่องอนาคตเลยนะ ถ้าสถานการณ์เป็นงี้จริง
เชี่ย ไม่น่าเชื่อว่ะ แค่ข่าวลือซื้อตัวนะเนี่ย ยังไม่ทันเซ็นเลย ผลกระทบแม่งไปถึงเอเลียตแล้วเหรอวะ
เนี่ยแหละมึง ฟุตบอลระดับท็อปมันเป็นงี้แหละ การเปลี่ยนแปลงนิดเดียวมันส่งผลเป็นทอดๆเลย
อืม จริงว่ะ
แต่ถ้ามองมุมสโมสรนะ การได้เวียทัสมาแม่งก็โหยกระดับทีมได้เยอะเลยนะเว้ย นักเตะระดับนี้ เทคนิค vision การสร้างเกม แม่ง wonderkid ชัด
อันนี้เห็นด้วย แต่ถ้ามองเรื่องแท็กติกอะมึน ถ้ามีทั้งโซโบทั้งเวียทัสในทีมเนี่ย สล็อตจะเล่นยังไงวะ ปกติแกเล่น 4-2-3-1 หรือ 4-3-3 ใช่ป่ะ
ๆ เออ นั่นดิ นี่คือคำถามสำคัญเลย ถ้า 4-2-3-1 ให้เวียตซ่ายืนเบอร์ 10 แล้วโซโบไปยืนเบอร์ 8 คู่แม็กอลิสเตอร์
สมดุลเกมรับจะไหวปะวะ
นั่นดิ หรือถ้าเล่น 4-3-3 เวียตซ่าอาจจะไปยืนปีกขวา หรือยืน false nine
หรือโซโบต้องเล่น box to box เต็มตัวขึ้น
เออ มันมีหลายทางมากว่ามึง
โคตรน่าคิดเลย การจัดการแดนกลางที่มีทั้งโซโบ เวียตซ่า แม็กอาริสเตอร์ โจนส์ เอนโด เกรเฟนแบก ไบเซติช
หรือแม้แต่เอลเลียตอีกคน
เออ แม่ง โคตรเยอะ โจทย์ใหญ่ของสล็อตเลยนะ ว่าจะจัดสรรตำแหน่ง จัดสรรโอกาสยังไงให้มันลงตัวที่สุดวะ
แน่นอนเลย มีนักเตะเก่งๆ เยอะอะดี แต่จะบริหารยังไงให้ทุกคน happy แล้วทีมได้ประโยชน์สุดๆ นี่แหละคือฝีมือผู้จัดการทีมของจริง
ต้องรอดูเลย ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะ สล็อตจะแก้เกมยังไง
รอดูเลยมึง
เออว่ะ น่าคิดต่อจริง ๆ งั้นกูขอโยนคำถามชวนคิดเล่น ๆ หน่อยละกันว่า ถ้าสมมุติเวียซ่าย้ายมาจริง ๆ เนี่ย รูปแบบการเข้าทำหรือว่าสไตล์การ pressing ของทีมอ่ะ มันจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนวะ
อืม คำถามดีว่ะ
แล้วเพื่อนๆที่ฟังอยู่ล่ะ คิดว่าไงกับเรื่องนี้ โซโบจะยืนระยะไหวไหม เวียเทรนจะเบียดใครได้บ้าง หรือเอเลียตควรมองหาทีมใหม่จริง ๆ มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยเพื่อน
เออ มาแชร์กันหน่อย อยากฟังความเห็นเหมือนกัน
ถ้าชอบการคุยเจาะลึกแบบเพื่อนคุยกัน แลกเปลี่ยนมุมมองกันแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ มึงที่เป็นคอหงเหมือนกันได้มาฟังด้วยนะเว้ย
และที่สำคัญเลยนะ กดติดตามช่องหงส์นิวส์ของพวกกูไว้เลย
ใช่เลย จะได้ไม่พลาดข่าวสารบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงกึ่นก่อนใครเพื่อน
วันนี้พอก่อนมึง ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าเว้ย
เออ เจอกันเพื่อน